เอาปุ๊ไปไหนล่ะ ปุ๊ กินข้าว
เช้ากินเยอะๆ กลางวันไม่ต้องกิน
เพราะเราต้อง เราต้องใช้พลังงาน
อ่ะ ตอนเที่ยงก็กินน้อยลงหน่อยเย็นก็หมดเลย
เมื่อคืนนี้ว่าจะไม่กินข้าวนะ อดไม่ได้ลูกมาต้มมาม่า
ทำเหมือนตัวเอง อดไม่ได้ กินไปเถอะ
ยิ่งกินยิ่งจอยกินอดมันก็ดีนะไม่ได้ไม่ต้องจอย
ได้อ้วนปะ
เนาะ มันยิ่งกินยิ่งจอยอ่ะใช่ไหม มันก็ต้องยิ่งอดเผื่อมันจะจอยมั่งเผื่อมันจะอ้วนมั่ง
กินเยอะมันมันมันทำงานหนักไป
อันนี้ก็มีตรงนี้กันเนี่ย ไม่ได้กินเยอะกินเนี่ยกินเยอะกว่าป้าที่บ้านอีกนะ
นั่นแหละกินเยอะแล้วมันไปทำงานหนัก
เรากินสามเวลาเลยนะ
กินเยอะแล้วทำงานอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเลือดต้องไปทำงานหนัก
เอาเสือไปไหนล่ะ
เลือดต้องมาทำงานหนักไง มันต้อง
โอ้ยกินข้าวเลยนั่นไงเราก็
ต้องเลี้ยงลำไส้ไง
กินข้าวในกระปุกมา กินข้าวนั่นน่ะ
มันคิดจะแกถ่ายแกถ่ายได้ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ด่าแต่ไม่ธรรมดา
เห็ดเพาะนะคะ เอฟ ซี นี่ ถ้าเราต้มไว้เนี่ยอยู่ได้นานกินได้นานอยากตอนไหนก็เอามากินคืนนี้เลย นะยาที่ต้มไว้นะ
ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเราใส่รสดีหรือเปล่า
ของปลาร้าแกใส่ เมื่อกี้นี้พ่อพ่อพ่อก็ยังใส่อันนั้น ซีอิ๊วขาวหรือเปล่า ผงชูกำลัง
ฮะก็ลืมแล้วต้มมันนั่น ข้างในมันดำแต่อร่อยนะคะ เอฟ ซี มันมัน เอฟ ซี ถาม เอฟ ซี คอมเมนต์ถามว่ามันคือเมล็ดอะไร
เนี่ยอันนี้ไว้ให้ลุงซะ
เอฟซีรุ่นใหม่ที่อยู่ในกรุงเทพเนาะ
ไม่เอฟซีต่างประเทศ เอฟ ซี ต่างประเทศเขาอาจจะไม่เคยรู้จักเพราะว่า
แกก็จะไม่รู้จักนะ เกิดมารุ่นใหม่แล้วไม่มีป่าให้เก็บแล้วนะ
ขอลูกหนึ่งนะลุง
เขาก็เห็นมันเป็นเม็ดๆนะเขาคิดว่าเม็ดอะไร ก็เลยบอกว่ามันเป็นเห็ดเผาะ
พอลุงมันไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เคยต้มเลย กินได้ไหม อืมพอรู้แล้ว ที่พ่อพ่อจะว่าผักแพรวผักแพรวอะ
อะไร
อยู่อยู่อยู่ครัวเก่า
ไม่ใส่แบบแล้ว ใส่ผักเสริม หรือว่าผักหอมเปรย์
ไม่รู้เลย
ผักแพรวเรื่อง คั่ว มันมีคั่วที่ใส่ผักแพรว มาเสือ ระวังลงมือเลย
มาเถอะ
เอาจากที่ไป
เรียกดูไม่รู้ไปไหน
มีเมนูอะไร หมูทอด
สุกใช่
เผาะเห็ดเผาะย่างหรือนึ่งหรือว่าคั่วหรือว่าอะไรฮะ
คั่ว
ทั้งต้มทั้งย่างทั้งนึ่งอยู่ในถ้วยเดียวกัน
คั่ว
แล้วก็ผัดหน่อไม้
เออนี่เสือ
ใส่ไข่
เสือ ถ้าสมมติว่าเราต้มสุกแล้วเนาะ เสียบเสียบไม้แล้วก็ไปปิ้ง
อืม เออ
อืม
มันก็จะอร่อยหอมอีกแบบนึงนะ
เอาปิ้งกับลูกใหญ่ด้วย
อืม
บาร์บีคิวเหรอ
ถ้าเป็นบาร์บีคิวไง
บาร์บีคิวเห็ดบ
อืม บาร์บีคิวเห็ดเผาะ
เอาอย่างนี้เอาสับปะรดมาเรียบ
อืม
ไปเบาะเรียบ
ได้
ขั้นกลาง
พริกเสียบ
หมู
หมูเข้าไป
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวถูกต้อง
ใส่พริกหยวกใส่อีกครึ่งเดียว
โน อืม นี่แหละนะกินก็ไม่เป็นเสีย ต้องห่วง
ไม่อ้วน
มีน้ำค่อยใช่ไหมหรือยังไง
อืมไม่พอมาใช่
กินข้าวกับน้ำแต่ถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะอิ่มแล้วนะ
อืม หมดพอดีเลย
โอ้บันเทิงเริงใจสุดๆนะฮะกินข้าวก็มีหมอลำมีดนตรี
กินข้าวก็ยังมี กินข้าวก็ยังมีเสียงดนตรี
ม่วนม่วนที่อีสานให้ฟังด้วยนะ เอฟ ซี นะ
มาค่ะ
สีชมพูละลานตา
เขาบอกว่า
เออ เออเออ
กินข้าวกับน้ำนะเป็นพิธี
เออเออเออ
อืมนั่นเลย เป็นพิธีกินข้าวกับน้ำถึงเราจะกินน้อยก็ตาม
กินข้าวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมอย่างน้อยสี่ถึงห้านาทีนะครับ
จะทำให้อ้วน
เขาให้เขาบอกให้กินหลังจากกินข้าวสามสิบนาทีก็ดื่มน้ำแต่แต่ถ้ามันติดคอต้องกิน
จริง
ว่า
อืม
พูดถึงลักษณะก็ไม่เป็นไร
ถ้าเราไม่กินนะ
อืม
หมอก็เรียนมาเขาก็ไม่มีลูกแล้วอะ
บางทีก็ไม่ต้องไปคิดทฤษฎีเยอะแต่ข้าวมันติดคออ่ะ
ได้
เราต้องรอก่อนนะสามสิบนาที
กินให้อิ่มนะ
เออ
เก่งไป
บางคนทำไม่ได้หรอก
อย่าเอาแบบธรรมดาธรรมดา
ลืมลืมหายใจ
อืม
ถ้าต้องรอเดี๋ยว
พอดี
เขาบอกว่าให้น้ำย่อยมันทำงานก่อน
เตรียมเตรียมเตรียมอะไรนะเตรียมลงเลย
อืม
ให้ระบบขับย่อยของในกระเพาะมันทำงานเอง
ธรณีกันแสง
ไม่พี่ก็บอกว่าถึงเราจะกินเยอะ
แม่แอนเดี๋ยวเขาจะว่าธรณีกันแสงเรื่องอะไรเพราะอะไรโอ้กินข้าวแล้วคือเว้นให้สามสิบนาทีก็กินน้ำ
ทฤษฎี
ไม่
มันหยุดหายใจเลยเหรอ
ทฤษฎี
คือเราจะไม่อ้วนไง
เขาก็เดี๋ยวเขาจะบอกว่าสมควร
อืม
แบบแม่พี่ คือเราจะ
เขาบอกว่าให้ให้ให้น้ำย่อยอ่ะมันทำงานของของตัวเองก่อนให้มันย่อยอัตโนมัติ
อืม
ไป
แต่ถ้าตามหลักแล้วในมื้ออาหารนั้นมันต้องมีน้ำซุปด้วย
นี่ เสือ ถ้าเสือกินอย่างเงี้ยมันจะติดคอ ถ้าถ้ามีน้ำซุปเวลากินข้าวต้องเอาน้ำซุป
คือใน ต้องซบน้ำซุปตาม
ซุป
ใช่ต้องมีน้ำซุปด้วย
ซุปก่อนอันดับแรก
แต่นี่คือการกินที่
แล้วก็กินข้าวเข้าไป
ไม่มีน้ำซุปเลย
มันแห้งเนาะ
อืม ดูเหมือนเขาสวยมาก
ทุกอย่างแห้งหมดเลยตอนนี้นะฮะ
อ้าวเสือ
ไม่มีเมนูไม่มีน้ำ
น้ำซุป สมมติว่าเราจะกินคำแรกตักน้ำซุปเข้าปากก่อน ให้มันหล่อลื่นไป อันนี้ทฤษฎีของคนจีน ข้าวจะได้ไม่ติดคอเขาว่า นั่นเนี่ย นะ และสตักข้าวที่เยอะ
ทำยังไง
คนเคยกินมันอยากกินเยอะ
ทำยังไงถ้าติดคอเนี่ย
ๆมา
เขาบอกว่าคนคนจะไม่มีชีวิตรอดเพราะว่าไอ้ซุปนี่แหละ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเตรียมไปช่วยกันนะคะเอ่อเขาเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่นะคะวันนี้ย้ายด่วนนะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
น้ำจับ มันไม่ขึ้นอ่ะ พอก็ไม่
เปิดเพลงให้ฟัง
นี่ไงหมูย่าง
อืม
เออกินดิพี่
นักเรียนไม่กิน เป็นเรา
ถ้าพูดไปไหนอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อน
เตรียมตัวไปไหน
เอาย้ายด่วน
หืม
เอาไม่เห็นดาด้าเขา มาประกาศบอก
อ้าวได้อะไรดาด้า
คลิปนี้ก็